โหลนายไหนว่าไม่ด่าเนี่ย
ไอ้เหี้ยเป็นคู่อะไรไอ้ควาย คู่อะไรควาย คู่อะไรควาย
Anders, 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 Anders.
สันเปิดเอแต่กูสเตทฝาดโทษที่เราคนละเวทมันคนละเกตว่าที่มันดิดมาทั้งหมดมันยังเด็กๆอ่ะกูฟังเสียงหีตดยังมีสเต็ปกว่าเป็นว่ามึงกลับไปเสพกันโดนกูเตะปากมึงบ่นว่าอยากรวยคุยเรื่องเป็ดบาทไม่ได้หายกูแดกอย่าเสือกมาเอ็ดได้แก่สันดานเหี้ยอย่าเอาเป็นแบบอย่างกูไม่ให้เลสเปคแต่กูมีแต่เย็ดเป็ดแต่กูฟ้องแม่มึงแน่ได้พอมึงแอบไปเย็ดเด็กแล้วกูตบมึงดังไปไม่ต้องมีเสียงเอฟเฟกต์กันที่มึงดิดกูมาไม่มีราคามันยังไม่เจ็บเจ็บเจ็บไม่ใช่กี่อัดไปพ่อมึงไปตายเหมือนกับโลลูนเอาสเต็ปไม่เชื่อมหน้าเหมือนกับโบทูธแล้วกูด่ามึงร้องไห้อยู่ในยูทูบมึงมาทำกลางทำซ่าเดี๋ยวเบ้าหน้ามึงมาโดน
เออมาเหยียบมาเหยียบเอ้ยมาเหยียบใจเย็นใจเย็นมาเหยียบมาเหยียบ
ไอเด็กเหี้ยมากันเป็นฝูงมึงโดนกูเก็บเรียบมึงมาเบียวเป็นเสือมึงโดนกูเด็ดเขี้ยวแล้วมึงโดนตำรวจจับไปแอบดูเด็กเยี่ยวโทเด็กเหี้ยระดับมันต่างกันมันห่างกันเจ็ดชาติโดนไปรามเดียวมึงคงจะเจ็บปวดมากอะแต่ไปไม่โดนด่าเดี๋ยวมึงจะโดนขวดฟาดหรือกูส่งมึงอย่างดีแต่เอาตำรวจไปตรวจบ้านแล้วจะวัดโอสคูลหรือว่าเลแบ็กมึงหิวคำหิวปาล์มเดี๋ยวกูเปแรปกูฟัง
ควายเหี้ยควายตัวควายเลยมึงไงเหี้ยเป็นทิกไอ้ควาย
P9D และก็เอซับที่แดกบิ๊กแล้วมันเมาพวกกูเทแคปมึงไม่มีสิทธิ์จะเทียบกูมึงกลับไปนอนน้องตั้งแต่หัวจะหลดตีนให้มึงมองย้อนเปรียบกูมหาสมุทรแต่มึงน้ำคลองน้องมึงดิดกูไม่ได้ครึ่งไม่ต้องมองคอนคุยมึงโดนกูฆ่าตายแหลกเพลงมึงไม่ต้องทำมึงกลับไปเล่นวายแปดแล้วกูเห็นมึงสายฟรีกูมีสกินควายแจกที่มึงโดนจานตีว่ารู้สึกงานไม้แม่ไปเด็กเคียมึงมันดื้อรั้นจังมึงก็รู้ว่าละห่างว่าละต่างชั้นกันกูเขียนรามลงกระดาษแบบไม่เคยซ้ำกันเพราะในหัวสมองกูก็มีเป็นร้อยล้านคำไอ้มึงบอกจะดิดกูก็ดิดมาไม่ต้องให้เพื่อนรอเด้งเปรียบมึงไปโกนเลยไม่สัตว์เดี๋ยวกูไปวอเด้งมึงรอเพลงกูปล่อยแต่มึงรอโยกรอเด้งเห็นมึงลั่นมาหิวติงกูซัดลงดินไปนอนเล่นที่มึงคิวกูไม่ตายเพราะว่ากูมีโทเทมมึงบอกตัวเองเป็นพิษบูให้มึงเป็นแค่โกเด้นลังกูฟังมึงขาดขึ้นซะยิ่งกว่าดาบโอเด้งแล้วถ้ามึงอยากสนุกมึงอยากกระตุกมาโดนเส้นมึงอยากทะลึ่งมึงกลัวส้นตีนเจอส้นตีนเอ็นช้ามึงโดนกูเตะกระเด็นกันดอนยิ่งกว่าเป็นบอลเป็นบาสต่อยในหมัดฮุกกูรวมไปชุดไปเต็มกราฟแล้วกูแลไปโคตรกูมึงยืนดูยืนอึ้งปากค้างกูไม่เข้าหูระวังไอ้หนูจะปากช้ำแล้วมึงยังไม่สุดกูว่ามึงหยุดดีกว่ามั้งเชิญมึงเข้ามาบูดิทำให้รู้ว่าต่างชั้นเห็นมึงทำมา
เอาศพมาตรงกลางดิเอาศพมาตรงกลางดิเอาศพมาตรงกลางดิ
ตา
หลายปีกูฟังอีกทีมึงก็ยังกากอย่างนั้นกากอย่างนั้นแล้วมึงแล้วจะไม่ได้ขึ้นมึงอย่าทะลึ่งมาแซะกูแล้วมึงยังกระโปรงฟังกี่ประโยคก็แพ้กูคือบางมึงกากจากมึงคนละแบบกับแรปกูแรปกูทะเลยังมีบทในตีมากบไปแทททูปางบอกจบแต่ทำเพลงมาดิดกูกูมั่วหรือมึงรวยสัตว์มึงกลับไปคิดดูสงสัยยังมีบทมึงเลยกระบทมาดิดกูไอ้สัตว์
ย ดึงศพมาจากมือมันดิดึงศพมาดิดึงศพมาจากมือมันดิ กระจอกไอ้เหี้ยกระจอกกระจอกกระจอก
Unders, unders, unders.